คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้มาหาคุณพ่อเพิ่มนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามแนวทางของคุณพ่อพ่อสวัสดีค่ะ ห่อนบ่
อืม
เอาพี่น้องคะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะก็มาหาคุณพ่อเพิ่มนะคะ
อืม
สวัสดีคุณพ่อเด้อค่ะ ไปจะได้พ่อสบายดีอยู่บ่ปีใหม่
สบายดีอยู่
บ่
ละแต่ว่าก็ บ่ได้ไปไสดอก
เอฟซี ก็ถามอยู่ว่าเอาเจตังไม่ไปหาพ่อเพิ่มแล้วว่าสั่นเอากะสิมาให้อยู่มามื้อนั้นจะคือว่าพ่อบ่อยู่เด้มามาก่อนหั่นน่ะ
อืม เป็นจั่งใดบางหันมันไป หือ
ไปไสเนาะหนูก็บ่รู้อ่ะ
ไปไสเนาะ
ปิดเฮือนเนาะเฮ้อไปไสบ่นี่
จักบ่ได้ไปไสจักเทื่อ
บ่
อืม
แบบปิดเฮือนน่ะนะ
อืม
ค่ะ พ่อฝันบ่ฮะ
เออพันเอาเกียนไปแก่เอา
อ๋อเอาเกียน
กับงัว
เอาเกียนไปแก้เอา
เออห่างเกียนไปแก่เอามันได้หลายป่าล่ะ
ปลานั่น
อืม
ในความฝันพี่น้องเอาฟังความฝันคุณพ่อ
พอพอก็เลยตีมาตีบางอ่า งัวนี่มันเป็นสี่เด้คิดว่า
ค่ะ
คือเป็นสี่เกียนมันเป็นเก้า
ค่ะ
มันบ่มันหลอกเป็นเจ็ดเกียนมันเป็นเก้า
อ๋อเกียร์นี่เป็นเก้าป่ะพ่อ
อืมงัวเป็นสี่ ป่ามันเป็นแปด
งัว อ๋อ ค่ะ
คิดว่าสิซื้ออยู่งวดน่ะ
คิดว่างวดนี้สิซื้ออยู่
เออว่าสิซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
ซื้อเบิ่ง
ค่ะ
พอสันออก นั่นล่ะก็มีแค่นั้นล่ะ ข้างคงเนี่ยบ่มาเลยถ้าเรียกฝันมือขึ้นกับฝันเห็นครอบครัวเห็นเก่าๆเขาเห็นหยังเห็นงานจัดงานหยังเลี้ยงกันเลยไปอยู่เพิ่นว่าก็ไปได้ปลาคือเก่า
อืม
ไอ้กระบอกปลาในปลาขาวนะ
ฝัน
หลายแล้วไปเป็นเอาน้ำบวก บวกมันเป็นหวยหวยชื่อว่ามันหวยแฉชื่อมันหวย
อันอันฝันเห็น ปลานี่ฝันเห็นเมื่อใดพ่อ
พันเห็นมันขึ้น
อ๋อละเกวียนเด้หั่นนี่
เอาอันเกียนนั่นบ่
ค่ะ
อันเกียนอันพันว่าไปแก้วปลาบ่
ค่ะ
ขึ้นก่อนน่ะ
ขึ้นก่อนแล้วมาฝันต่อขึ้นนี่อีก
อ่า มาผันตรอมันขึ้นผันว่าไปเอาวันเราชี้แก้ว
อ๋อ
ปลาน่ะมันมีหวยมันมันคล้องน้ำมันไปเสีย
ค่ะ
หวยจนมานี่
ค่ะ
หวยจนมานี่
ค่ะ
สายนี่มันขึ้นไปพุ่นละ
ค่ะพ่อ
ทางคือสามหมอพุ่นบอกว่าหันแม่นแล้วชี้แก้วให้พวกนี้ละ
ค่ะ อืม
หวยจนมันไปหวยแค่จนหมู่บ้านก็พัฒนาใหม่เฮ็ดใหม่มันสุดหนองข้องสำนบเอียง
อื มค่ะพ่อ ค่ะ
ไม่มันสุดแนวบุญวัดบ้านวานเถอะ
ฝันนั่น
ก็ปลูกผักปลูกมีใส่กระถาง
โอ้อุดมสมบูรณ์ติพ่อ
อุดมสมบูรณ์หมดสุแนว
อืมค่ะ
ป่านเขาก็เรียกว่าเฮ็ดจังได ห้วยแค่นี่ มันน้ำสกปรกเจ้าสิกินอยู่บ่ป่าเขาว่าไทบ้านเขา
ค่ะพ่อ
เอามันไหลบ่ได้เข้าห้วยแขมันไหลลงไปคลองนี้ แต่ว่าน้ำมันไหลมาห่วมห้วยแขนี่หมด
อืม ค่ะ
บาดนี้พอเอาอยู่บนมันก็เครื่องไปห้วยแขขึ้นไปก็เลยว่า
ค่ะพ่อ
ไปไปหอดปลาซิวเหนียวเนี่ยไปเป่งออกก่อน
อืม อืม
ไปเอาอันกู้ถังแก้วสาเอาเป่งน้ำสร้างสร้างก้นมันบ่มีหยัง
ค่ะ
มันแห้งๆก็คือเดือนหาเดี๋ยวเป่งว่างลงมาใช้ว่างนี่
อืม อืม
นี่จะปลาขาวปลาเชื่อมปลาสูตรปลากด หอบเสคู่เอา
ปัดคือสิมาได้หลายแท้พี่น้อง
อืม
คือสิเป็นตะเลขเขา <laughs> ได้หลาย
เออหอบมาล่ะหอบมาวันปรากฏว่ามันคือจัง
ทั้งหอบทั้งหาบแม่นบ่นี่
ห้วยเป็นห้วยเก่าๆดอก
ค่ะ
ค่อยมันเป็นบวกลงลงคุ้ยงัวลงกินน้ำนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
พอคิดว่ามันมันมีแปดด้วยว่าพันว่ามันคิดจังมีปืนไว้น้ำอยู่เด้
อืม อันงวดนี้นี่พ่อฝันจักเทื่อละค่ะ
ฮะ
ฝันจักเทื่อแล้ว
อะไร
ฝันสองเทื่อนี่บ่
สองเดือนเนี่ย
อ๋อลูกบ่ได้มาเนาะมามื้อนั้นบ่เจออีพ่อ
เออฝัน ฝันว่าเห็นปืนเพิ่นว่า
หึ
ฝันว่าเห็นได้ปืน ก็ปืนมาได้แท้เจ้าของก็บ่เคยเห็นปืนบัดมาได้ปืนแก็บไปยิงนกเพิ่นน้ำโพ่น
อืม
เขาบ่ได้ยิงหรอกนกเจ้ามันบินเข้ามาบอนโพ่นง้อกล้วยเช่านั่นน่ะ ว่าเอาละเอาแต่ปลาก็เลยว่า
อืม ปืนนี่ฝันมื้อใดฝันเดียวอันเดียวกันกับปลาบ่มื้อเดียวกันบ่
เออ เออมือเดียวกันนั่นล่ะ
ที่ว่าเห็นปลานี่
อันอันแก้แก้เกียนนั่นมือแรก เอาเกียนไปแก้เอาปลาน่ะ
เกียนนะมื้อแรกฝันฝันเทื่อแรก
เออมือสองนี่ก็มือคืนนี้
เดี๋ยวเกียนไปแก้ปลานี่ฝันมื้อแรก
เออเว้ากันอยู่ก็พอยังม่วนมือเช้านี่ก็เลยเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ว่า ค่ะ
คือฝันแปลกๆว่าครอบครัวเขาเป็น้อีหยังก็เลยว่าพี่น้องทางมันเราชี้แก้วมือเพิ่น
โอ ค่ะ บัดนี้ฝันที่สองมื้อที่สองก็เห็นปลาอีกเห็นหวยเห็นปลาอีกไปเอาปลาอีก
จะเอาปลาเอามันเอาคู่ถังไปใส่เอา
เอาคู่ไปใส่เลยบัดนี้
เอาคู่ไปใส่เอา
ค่ะพ่อ
ปลา
อืม
พ่อก็เลยมาตีว่ามันเข้ากันกับตัวนี้พ่อก็เลยมาตีว่า
ตีจะได้เนาะบัดนี้พี่น้อง
เกียนนี่มันเป็นเก้า
อืม
ปลามันเป็นแปด
ค่ะ
อ่า ห้วยกับมันห้วยมันเอานี่ก็มันก็เป็นห้วยสาม
อืม
สามแดง
อืม
นี่มันเป็นห้วยลงมาจังซี่ไง
ค่ะพ่อหวยสามสามทางบ่
เป็นทางเก่า นี่
อ๋อ
นี่ห้วยเดิมมันเนาะ
อืม
บ้านนี้มูนี่มันจะล็อกบ้านเขาหมดนี่เป็นโน่นบ้านแค่ทางโน่นบ้าน
ค่ะพ่อ ค่ะ
ห้วยเก่ามันมากข้างบ้าน
ค่ะ
บ้านห้วยนึงบันไหลมานี่มาตกนี้
ค่ะ
ห้วยนึงมาแต่พุ่นก็ไหลมาตกนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นลำห้วยเดิมไปไหลไปพุ่นเลย
ค่ะ อืมเป็นหวยเก่า
แต่พ่อก็เลยมาเอาตัวนี้ มาเอาตัวอันที่สามเนี่ย
อ๋อ โอ้
ลำห้วยอ่ะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าพ่อก็คิดว่าสามเลย สามลำห้วย
ค่ะ
ว่าเลยคิดว่าอันที่ตีว่าจังได
สวัสดีค่ะ
อันถามเขาหนึ่งเขาเลยว่า
พ่อสวัสดีครับ
ค่ะ
เออ
พ่อเพิ่มสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยมาทีหลังบอกให้ฟังใหม่ด้วยครับด้วย
ค่ะ
อ่า
ความฝัน
อันเขาเลยว่าจังซี่
ก็ฝัน
ว่า
เขาว่านั่น
ดีอยู่ได้ปูได้ปลาเนาะพ่อ
เมื่อเช้านี่ก็ว่าไว้เล่าฟังอยู่
บอกครับ
ค่ะมาตีซอยกันในพ่อ
แต่ว่าครอบครัวพี่
ปานใดดอกบ่ถนัดกับเลขไหม บอกครับ
เออ ครับพี่น้องเขาป่วยพ่ออยากจะบอกอยู่กับเราเมื่อเช้าคุยกันอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
<laughs> อืม
ค่ะ
อันขึ้นที่สองเมื่อคืนนี่
ค่ะ
มันบ้านนี้พอพัฒนาน่ะหลายเอาออกไปขายหัวเพิงตลาดนี่ละพัก
อืม
พักสะเนี่ยพักหัวพักอิหยังสารพัดพัก
ไม่ได้ครบเครื่องเลยทั้งปลาทั้งผักตัวนี้ความฝัน
ค่ะ
เออ
ฝันอุดมสมบูรณ์
แต่พอก็เลยว่าหวยสามหวยนี่มันมาหากันมันเป็นหวยแดง หวยลำเดิมแม่นบ่อนมันไปสิละคือหวยอยู่
ค่ะ ค่ะพ่อ อืม
ก็เลยถามไทบ้านเขาว่าอีลาว่าสันมายิ่ง
ค่ะ
เพื่อนใกล้ๆกัน บ่อนนี่เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเลยว่าเขาเจ้าเอาห้างไว้ขึ้นไปตั้งไว้สิดอกว่าไงมันว่า
อืม
มันเว้า เอาห้างไว้ไปตั้งไว้แล้วเจ้าจะไปใจเดี๋ยวมันสิตกลงนี่ลงไปกับเป็นหวยคือเก่าเขาเอาขึ้นไปข้างไว้โน่นเออพอไปแล้วจ้ะ
ค่ะ
การลัดหวยว่ามาพอบ้านเลยถามอีนางมันเฮ็ดเกษตรอยู่มันอยู่แอมหน้าบ้านมันสิปลูก
ค่ะ ค่ะ
ผักบัวผักอีหยัง
อืม
พอแล้วว่า มันเป็นยังไง
กระดาษที่สอดอันนี้นะไปใช้เอามาไหม
พอแล้วว่ามันเป็นยังไงเอาเว่าให้ฟังพื้นฐานมันเนาะ
อย่าไปดึงเลย ค่ะ
มันเป็นหมู่บ้านที่เก่าๆพัฒนามัน
ครับ
แต่ระดับหนึ่งพอได้พอมันว่า
ครับ
มันเบา
ค่ะ
พอนั่นว่ามาว่าลำห้วยสามลำเนี่ยมันไหลมาห่วงเดียวมันเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะพ่อ
พอแล้วมาตีห้วยแล้วมันบอลมันไหลลงตก
เอาตีเลขจะได้วันนี้พ่อตีให้แน่ลูกตีว่าถือ
ตีเป็นสาม
สาม
อืม
กับหยังพ่อ
สามแล้วห้วยมันห้วยสามห้วยลงมาคบกันเหมือนเก่า
อืมหอยสามทางมาเจอกัน
เออมานี่ตัวนี้กับมันมาห่มลงว่างนี่
มาจอดกันพอดีมาโฮมใส่กัน
ว่างพอเอาปลานี่ ว่างพอเอาปลานี่เลี้ยงเอาปลา
อื ม
อ่าแต่ก็ไหลลงไปเดียวกัน
ค่ะ
มันไม่ได้ไหลอันนั้นนี่
อืมเอากตีเป็นเลขสามบ่พ่อ
พอตีเป็นสาม
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้เพราะว่าที่ซื้อตัวนั้นล่ะเพราะว่าที่ซื้ออันนี้ล่ะถือว่าถือกันดี
เอาพ่ออันตีเลขให้แน่สิให้แอด
อาฉลองปีใหม่เด้อคุณเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ให้แอดมินเขียนให้
ครับตัวเลขโชคลาภ
นั่นล่ะ
งวดแรกของปีใหม่เด้อครับเด้อ
นั่นแล้ว
ครับ ขอให้โชคดีปีใหม่กันทุกคนเนาะครับเนาะ
พอเว่าอยู่กับอีเป้เป้มึงมีเงินบ่พอซื้อเลขก็เลยว่า
อืม
คือแล้วพอมันตีเป็นเกียนมันเป็นเก้าเกียนมันเป็นเก้างัวมันเป็นสี่ ปลามันเป็นแปด
ค่ะพ่อ
เออ เลขสามตัวมันก็สิซื้อเบิ่งว่าซั่นเว้าไอ้เป้อยู่มื้อเช้านี่ล่ะ เราเว้าความพันมือขึ้นกับสู่เขาพอใหญ่ฟังก็เว้าอันนี้ล่ะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่
ฝันสองเทือเนาะค่ะเนาะ
ต้องเทื่อแล้ว
วันนี้คุณพ่อตีนั่น
อันล่ะ อ่า
เป็นเลขสาม
งัวก็ว่าให้ใหญ่หรอกงัวงัวแดงมันสุโตบ่มีตัวด่างตัวดำเลย
พ่ออันฝันละตีเป็นตัวใดเนี่ยค่ะ คู่ตัวใดเนี่ยจับคู่ไหม
เขาเจ้าว่ามันเขียนมันเป็นเจ็ดเขาเจ้าว่าเพราะว่าบ่เป็น
เกียร์เนี่ยเป็นเจ็ดครับ
มันเป็นเก้าหรือเป็นเจ็ด
อ๋อเพราะตีเกียร์เนี่ยตรงเป็นเก้า บ่ครับ
พอเขียนเป็นเก้าเขาเจ้าว่ามันเป็นเจ็ด
อืม
เดี๋ยวให้พ่อบอก
มันเป็นเจ็ดก็เอาเดี๋ยวนี้นั่นแปด
ค่ะ
เก้าเจ็ดบ่
บ่จักให้พ่อตีเลยอะค่ะพ่อตีเอาเลยหนูตีบ่ถึก
แปดเก้าหก อันพอต้องสีนะว่าเพราะว่ามันมีสีงัวมันเป็นสีอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
มันใส่เกียนมาเป็นครูมาดิแก่ป่ามาบ่มันน้อยเลยป่าเต็มเกียนหมดดิ
ค่ะ ค่ะ
แก่มาไว้
พ่อจะให้เอฟซีตัวใดพ่อตีให้พ่อเป็นผู้ตี
งัวเกียนกับว่าสี่สองว่าครับ
ฮะ
ให้
เกียนคำว่าเกียนกับงัว ถ้าว่าเทียมเกียนกับงัวก็มีสองตัวกับว่าสี่สองถูกบ่ครับ
จากแล้วตีบัง
<laughs> ตีเบิ่งเนาะครับเนาะ
ใส่กัน พันได้ มือขึ้นนี่ขึ้นก่อนกับพันได้เอาเกียนไปแก่ปลามือขึ้นนี่กับพันไว้เห็นพี่น้องบ้านไม่เพิ่มกันละ
หนูตีเก้าสองสี่หนู
อันความฝันเนี่ยฝันคืนเดียวกันหรือว่าฝันแต่ละคืน
สองคืน
อ๋อสองคืน
ต่อกัน
คืนแรกฝันมาจากไหนพ่อ
พันว่าเอาเกียนไปแก้วปลาไปจิกแหในห้วย
อ่าเกียนเก้า เกียนงัวเป็นสี่
ห้วยน้ำไม่น้อยยังดอกมันให้ได้หลาย
สองเก้าสี่สองนะครับ
เจ๊ตังตีเก้า
แล้วคือตีว่าอย่างไรพอกันก็จังว่าถามกันโศกันเท่านี้ก็ว่า
เก้าสองสี่เดี๋ยวให้พ่อตี พ่อตีให้เอฟ
อ่ะให้คุณพ่อตีดีกว่า
ซีเนี่ย พ่อตีให้ เอฟซี
เจ้าสิตีอย่างเดียวเจ้าคิดว่า
ผมก็ตีเก้าสี่สองครับเกียนกับเก้า
อืม
งัวกับสี่สองตัวกับตีเป็นสอง
น่ะ คอยก็ว่าเขียนเป็นเก้าคอยบ่ว่ามันเป็นเจ็ดเขียน
ครับผมก็ตีคือพ่ออยู่
ค่ะ
ง่วงพอตีเป็นสี่
ครับ อ้าวได้เก้าสี่แล้วครับ
เจ้าบัดว่าเป็นสอง
เอาพ่อตีเป็นตัวได้อีกตัวหนึ่งเอาสามตัว
แต่คืนที่สองมาผันเห็นห้วยนี่เด้ห้วย
อืม
สามลำห้วยมาโฮมเป็นหนึ่งเดียวนี่
อืม
บ้านหมู่บ้านเก่านี่ก็ได้เก่าขนาด อ่า
ก็เอาอันนี้นะพ่อก็
เห็นหมดพี่น้อง
อย่าตีหลายตัวเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิสับสน แต่ว่าเจ๊ตังน่ะตีตัวนี้
นั่นล่ะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าพ่อตีเป็นตัวใดค่ะตีเป็นตัวใดก็ให้คุณพ่อเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังค่ะ
ห้วย ตีกับตีตัวพันขึ้นก่อนผลแล้ว
ตัวใดค่ะ
อัน แปดอัน
หึ
เก้าสี่นั่นแหละ
แปดเก้าสี่
อืม
อ่ะเขียนลงให้เพิ่นแปดเก้า
ครับ
แปดเก้าสี่นั่นแหละพ่อ
สี่
ครับ
คิดว่า
ค่ะพ่อ
พอตีว่าพอเป็นสี่มันสี่ตัวมัน
โอ้ได้สามตัวตัวนี้ครับ
ค่ะ
มันมันสองตัวมันเป็นแปดมันพอนับขามันดิพอพอได้เอาน้ำมันดิ้
อืม โอ
พอว่ามันแปดขา
อ๋อ มีแปดขาก็เลยเอาเลขแปดใส่
เออ
ถ้าออกสุดนี่ได้ทั้งสองตัวสามตัวนะครับเดี๋ยว
เออ
เก้าสี่
พอเอาแปดใส่กับเก้า
ครับ
อืม
เอาแปดใส่ก็ได้สามตัวเลย
อันเจ้าบัดว่ามันเป็นเก้าเนี่ยแต่ว่าเป็นเก้า
ค่ะพ่อ
แปดเก้าสี่
คือกันแปดเนี่ยมันบ่ได้ป่า
อื
ครับ
ม
ป่านี่ก็แปดอันง่วนั่นก็สี่เป็นสี่มันก็เป็นแปดคือเก่า
ค่ะพ่อ
พอนับเอาขามันไงงัวสองตัวเนาะ
ค่ะ
สี่ขา
อืม
ห้อยเอาจังไดมันขึ้นรุ่นมาฝันอีกบาดมาฝันว่าได้ ไปเห็นหมู่บ้านเก่าๆแต่โบราณสมัยเขาพัฒนาใหม่
ค่ะ
อันนี้คืนที่สองเหรอพ่อ
คืนที่สองมือคืนเนี่ยแล้วมาฝันอีกว่าพี่น้องเขาเป็นอย่างเนาะพอยังว่า
ครับอืม ครับ
อืม
มีคนล้มคนตายมันเป็นอย่างฝันเห็นผู้ตายก็เห็นว่าฉัน
อืม
มีแต่คนตายเก่าๆขึ้นมามานั่งอยู่นำกัน
ตายกับบ่ศูนย์บ่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผิดแต่ว่าเอื้อนกินเขาน้ำมันบ่กิน พ่อก็เอาปลานั่นมาปิ้งสู่เขากินเมื่อคืน
อืม แปดแล้วป่าเนาะ
ปิ้งเอาปลาสอยดิ
ครับ
อืม
ปลาสูตรปลาสอยเอามาปิ้งปิ้งแล้วก็นั่งก็เป็นวงคือน้ำกัน
โอ้ใส่กับซีคือเก่าแล้วพ่อ
หมู่เจ้าก็มากินน้ำกันแต่ว่าหมู่เจ้าเขาบ่กินบาน
ค่ะ
ครับ โอ้ย ผมจะบริกินนำเนาะ ผมจะมีโชคจะบ่อันเนี่ย
บ่ อันว่าอันท่านเด้อันความหมายพอเปรียบเทียบว่าอันซุ่มเขาตายไปแล้วน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันบ่คือเฮาดอก
ครับ
อันผู้มันยังมันบ่เว้าน้ำเฮาบานอันผู้
ค่ะ
อืม
เมียมันน่ะ
ค่ะ
พ่อก็เลยถามว่าบักร้อนมันมาหยังพ่อเลยว่า มันขึ้นตายเลยมันขึ้นมาเอ้ามันขึ้นมามันจังซี่ล่ะคนตายมันก็ขึ้นมาได้ตายได้เพิ่นว่า
อืมค่ะพ่อ
พ่อก็เลยเอาน้ำมันตายว่ามันอยู่บ่เลยนี่มันอยู่บ่วะ
แสดงว่าตายแล้วเกิดเนาะพ่อเนาะ
มันศูนย์มันเป็นศูนย์บ่วะ
อ่า
<laughs>
เอาตีไป ก็มาเอาปลาน้ำน้ำห้วยตัวนี้คือเก่าแหละมาปิ้งสู่เขากินอยู่หมู่บ้าน
ศูนย์นะ ค่ะ
ครูก่อนนั่นล่ะ
ค่ะพี่น้อง
ครับ
อืม
พิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ
สรุปแล้วก็คือตัวเลขที่พอมาก
เออ อะไร
ครับ
เจ๊ก็เลยว่าเอ้าบ่มีก็บ่ซื้อเลยพ่อ
ที่สุดคือแปดเก้าสี่นะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า
แปดเก้าสี่
บ่มีก็บ่ซื้อแหละมันก็เลยว่าจัง
สองโตเก้า
ครับ
ซี่
สี่นะคะ
นั่นล่ะ
กับแปดสี่เก้าสี่แหละพี่น้อง
งามอยู่เด้ว่ามันงามบ่งามเลยเลยซุ่ม
งามครับพ่อ
งามงาม
ครับ